Hi guys สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการฝึกภาษาอังกฤษ ในช่อง Kaow Natthanitcha วันนี้ข้าวได้รวบรวมประโยคภาษาอังกฤษ สามสิบ ประโยค feel good ที่ให้ทุกคนเอาไว้ไปอวยพรวันปีใหม่ให้คนที่ทุกคนรัก หรือจะให้กำลังใจตัวเองก็ได้ ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว ก็ไปเริ่มกันที่ประโยคแรกกันเลย I wish you nothing but the best. I wish you nothing but the best. I wish you nothing but the best. ฉันขอให้เธอเจอแต่สิ่งดีๆนะ Have a prosperous new year. Have a prosperous new year. Have a prosperous new year. ขอให้มีความสุขในปีใหม่นะ Have a sparkling new year. Have a sparkling new year. Have a sparkling new year. ขอให้เป็นปีใหม่ที่สดใสนะ ทุกคนอาจจะเคยชินกับการอวยพรวันปีใหม่ด้วยคำว่า Happy New Year อันนี้ลองเปลี่ยนกันบ้าง เราขอเสนอประโยคนี้ให้ทุกคนได้รู้จักกัน นั่นก็คือ Cheers to the new year. Cheers to the new year. Cheers to the new year. สวัสดีปีใหม่ค่ะ มาค่ะทุกคนเรามาก้าวเข้าสู่ปีใหม่กันแบบเก๋ๆ ด้วยคำว่า make way for twenty twenty-four. Make way for twenty twenty-four. Make way for twenty twenty-four. หลีกทางให้ปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ มาต่อกันที่ประโยคอวยพรกันบ้าง ประโยคนี้ดีมากๆนะคะ ทุกคนสามารถจำเอาไปอวยพรผู้หลักผู้ใหญ่ในครอบครัวหรือว่าครูบาอาจารย์ก็ได้ ประโยคนี้ก็คือ May the new year bless you with health, wealth, and happiness. May the new year bless you with health, wealth, and happiness. May the new year bless you with health, wealth, and happiness. ขอให้มีสุขภาพที่ดี ร่ำรวย และมีความสุขมากๆในปีใหม่นี้ค่ะ ปีใหม่แล้วอะไรที่ไม่ดีก็ขอให้ทิ้งไว้ที่ปีที่แล้ว แล้วมาต่อกันที่ประโยคนี้เลยค่ะ Out with the old, in with the new. Happy New Year.
Out with the old, in with the new. Happy New Year. Out with the old, in with the new. Happy New Year. ออกมาจากปีเก่า ก้าวเข้าไปสู่สิ่งใหม่ๆ สุขสันต์วันปีใหม่ค่ะ ไปต่อกันที่ประโยคอวยพรอันถัดไปกันค่ะ May the new year bring you peace, joy, and happiness. May the new year bring you peace, joy, and happiness. May the new year bring you peace, joy, and happiness. ขอให้ปีใหม่นี้นำพาแต่ความสงบสุข ความสนุกสนาน และความสุข มาหาเธอนะ ปีใหม่แล้วถ้าอยากทำอะไรก็ลุยเลยค่ะทุกคนไม่ต้องไปกลัวแล้ว แล้วมาต่อกันที่ประโยคนี้ Life is short, dream big and make the most of twenty twenty-four. Life is short, dream big and make the most of twenty twenty-four. Life is short, dream big and make the most of twenty twenty-four. ชีวิตมันสั้น ฝันให้ใหญ่ แล้วทำให้เต็มที่ที่สุดในปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ สำหรับใครที่ยังยึดติดอยู่กับอดีต หรือใครบางคนอยู่ ข้าวขอมอบประโยคนี้ให้เลยค่ะ It is time to forget the past and celebrate a new start. It is time to forget the past and celebrate a new start. It is time to forget the past and celebrate a new start. ถึงเวลาแล้วที่เราจะลืมอดีตและเฉลิมฉลองให้กับการเริ่มต้นในครั้งใหม่นี้ค่ะ สุดท้ายแล้วความสุขก็ดูเหมือนจะเป็นสิ่งที่มีคุณค่ามากที่สุด ถ้างั้นก็ขอต่อด้วยประโยคนี้เลยค่ะ Wish you happiness in the year to come. Wish you happiness in the year to come. Wish you happiness in the year to come. ขอให้มีแต่ความสุขในปีใหม่ที่จะมาถึงนี้ค่ะ มาต่อกันที่ประโยคอวยพรสั้นๆ แต่ได้ใจความกันค่ะ Have a successful year. Have a successful year. Have a successful year. ขอให้เป็นปีที่ประสบความสำเร็จค่ะทุกคน Wishing you a happy, healthy new year. Wishing you a happy, healthy new year. Wishing you a happy, healthy new year. ขอให้คุณมีความสุขและสุขภาพแข็งแรงในปีใหม่นี้นะคะ Happy New Year now and always. Happy New Year now and always. Happy New Year now and always. สวัสดีปีใหม่ มีความสุขทั้งในตอนนี้และตลอดไปเลยนะคะทุกคน เริ่มต้นปีใหม่ทั้งทีจะธรรมดาไม่ได้อยู่แล้ว งั้นมาต่อกันที่ประโยคนี้เลยค่ะ Cheers to the new year. May twenty twenty-four be an extraordinary one. Cheers to the new year. May twenty twenty-four be an extraordinary one. Cheers to the new year. May twenty twenty-four be an extraordinary one. สวัสดีวันปีใหม่ ขอให้ปีใหม่นี้เป็นปีที่พิเศษสำหรับทุกคนค่ะ ข้าวเชื่อว่าความฝันทุกความฝันมีค่า งั้นขอมอบประโยคนี้ให้ทุกคนเลยค่ะ Give wings to your dreams and let them come true in twenty twenty-four. Give wings to your dreams and let them come true in twenty twenty-four. Give wings to your dreams and let them come true in twenty twenty-four. มอบปีกให้กับความฝันของคุณและทำให้มันเป็นจริงในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ค่ะ Wishing you a blessed and prosperous new year. Wishing you a blessed and prosperous new year. Wishing you a blessed and prosperous new year. ขอให้คุณมีความสุขและเจริญรุ่งเรืองในปีใหม่ ประโยคต่อไปนี้ข้าวขอมอบให้คนช่างฝันทุกคนค่ะ I hope all your dreams come true in twenty twenty-four. I hope all your dreams come true in twenty twenty-four. I hope all your dreams come true in twenty twenty-four. ฉันหวังว่าความฝันทั้งหมดของคุณจะเป็นจริงในปี สองพันยี่สิบสี่ มันถึงเวลาสำหรับคนเก๋กรุบอย่างเราๆแล้วค่ะทุกคน ต้องประโยคนี้เลย It's time to shine bright like a diamond. It's time to shine bright like a diamond. It's time to shine bright like a diamond. ถึงเวลาเปล่งประกายเจิดจรัสดั่งเพชรแล้วค่ะ Have a year full of happiness. Have a year full of happiness. Have a year full of happiness. ขอให้เป็นปีที่เต็มไปด้วยความสุข มาต่อกันที่ประโยค feel good อันถัดไป นั่นก็คือ May your most used attire in the new year be a smile. May your most used attire in the new year be a smile. May your most used attire in the new year be a smile. ขอให้ช่วงเวลาที่คุณใช้ไปในปีใหม่นี้มีแต่รอยยิ้ม Here's wishing you all the joy of the season. Here's wishing you all the joy of the season. Here's wishing you all the joy of the season. ขออวยพรให้คุณมีความสุขตลอดเทศกาลนี้ ปีใหม่นี้และปีถัดๆไปเรามาใช้ชีวิตให้คุ้มค่ากันเถอะค่ะ ขอต่อด้วยประโยคนี้เลย Happy New Year. Enjoy every bit of it. Happy New Year. Enjoy every bit of it. Happy New Year. Enjoy every bit of it. สวัสดีปีใหม่ ใช้ชีวิตอย่างคุ้มค่านะ ไปต่อที่ประโยค feel good อันถัดไปค่ะ May all the success embrace you this year. May all the success embrace you this year. May all the success embrace you this year. ขอให้ความสำเร็จทั้งหมดโอบกอดคุณในปีนี้ ประโยคนี้เอาไว้ใช้ให้กำลังใจตัวเองก็ได้นะคะทุกคน Stay positive and be confident. Stay positive and be confident. Stay positive and be confident. มองโลกในแง่ดีเข้าไว้และมั่นใจค่ะทุกคน ข้าวว่าเป็นตัวของตัวเองอะดีที่สุดแล้วค่ะ Be the best of yourself. Be the best of yourself. Be the best of yourself. เป็นด้านที่ดีที่สุดของตัวคุณเอง ความสุขที่ดีที่สุดก็คือความสุขที่เกิดจากตัวเราเองนี่แหละค่ะ เพราะฉะนั้น be your own sunshine. Be your own sunshine. Be your own sunshine. เป็นความสดใสให้กับตนเองนะคะทุกคน วันบางวันก็อาจจะไม่ได้เป็นวันที่ดีเสมอไป ข้าวก็อยากจะให้กำลังใจทุกคนด้วยประโยคนี้ค่ะ Storms don't last forever. Storms don't last forever. Storms don't last forever. พายุไม่ได้คงอยู่ตลอดไป บางทีชีวิตเราก็ไม่ได้ง่ายเสมอไป สำหรับใครที่กำลังท้ออยู่ข้าวก็อยากจะให้กำลังใจด้วยประโยคนี้ค่ะ The hard days make you stronger. The hard days make you stronger. The hard days make you stronger. วันที่ยากลำบากทำให้คุณแข็งแกร่งขึ้น สำหรับใครบางคนที่ปีที่แล้วอาจจะเป็นปีที่ใจร้ายกับเราไปสักหน่อย ข้าวก็อยากจะขอให้กำลังใจด้วยประโยคนี้ค่ะ It's just a bad year, not a bad life. It's just a bad year, not a bad life. It's just a bad year, not a bad life. มันก็แค่ปีที่แย่ ไม่ใช่ชีวิตที่แย่สักหน่อย ก็จบไปแล้วนะคะกับ สามสิบ ประโยคภาษาอังกฤษ Feel Good เอาไว้พูดต้อนรับวันปีใหม่ ปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ ฟังครั้งแรกอาจจะยังพูดไม่คล่องหรืออาจจะยังจำไม่ได้ ก็อยากจะขอให้ทุกคน ทบทวนเรื่อยๆ เปิดฟังซ้ำอีกหลายๆ ครั้ง ก็จะทำให้เราเก่งขึ้นได้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมมาจนถึงตอนนี้นะคะ ถ้าใครยังไม่ได้กด subscribe ก็ช่วยกดไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปภาษาอังกฤษใหม่ๆที่ข้าวจะอัพต่อๆไป แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะทุกคน